สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับสิทธิโชค .n อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่
บ่อตกปลาบึงบางรักครับ
เสาธงหินนนทบุรีนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมมากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่าคุณชายเราจะตกได้กี่ตัว วันนี้มาทำอะไรคะ
มาตกปลาครับเอานมมาเอาอันนี้ใส่กระเป๋า อะไรนะ
อะไรอะ
เอออะไร
ยี่ห้ออะไรคะ
เอออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
<laughs> บีบาร์บีบาร์ใช่ปะวีวาร์เหรอบีบาร์อะไรสักอย่าง นี่นะคะ แล้วก็มาถึงบ่อบางรักกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ก็คนน้อย ไม่เยอะเหมือนวันอาทิตย์ ถ้ามาวันอาทิตย์คนเยอะมาก นี่บ่อใหญ่มาก แล้วก็วิวดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 32แล้วนะคะ ก็ <sighs> ร้อนมากเลยแต่บรรยากาศถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยู่แถวนนทบุรีบางใหญ่เสาธงหินก็แวะมาที่บ่อบางรักกันได้นะคะ อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่คือขนมปังครับไปปั้นตะกร้อ
โหแล้ว น้ำยาล่ะคะ
น้ำยาก็ทั่วๆไปครับ
<laughs> มีสูตรเด็ดในการตกไหมคะ
ไม่มีครับ
อันนี้ใช้รอกอะไรอะคะ
ลอกเบสครับ
ยี่ห้ออะไรอะคะ
โอโมโต้
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
66 66 A3
นี่นะคะ ระหว่างรอคุณชายนะคะ เราก็ เคลียร์งานแล้วก็ดูหนังต่อนะคะ
นะครับลากแล้วแต่เมื่อกี้หลุด
เลยต้องรีบปั้นเหยื่อใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่มันมาแล้วมันมาแล้ว
ติดอีกแล้ว นี่นะคะ แป๊บเดียว ติดอีกแล้วจ้า อันนี้นะคะ เป็นบ่อที่เหมือนเรามาตกปลาเขาเรียกว่า ถ้าเราได้ปลาเกล็ดออกไป อันนี้ก็สามารถซื้อออกได้ถ้าปลาอันนี้จะไม่สามารถนำออกจากบ่อได้นะคะปลาไหนก็จะเช่นพวกปลาสวายแบบนี้ค่ะปลาสวายปลาบึกอย่างนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาสวายที่กิน ตัวที่3ตัวที่4ผ่านมา ตอนนี้เวลาแค่ จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะ โอ้โห สมใจเขาละจ้า หรือเป็นเพราะเหยื่อดีฮั่นแน่ถ้าใครอยากให้เรารีวิวเหยื่อ คอมเมนต์มาได้เลยจ้า ค่ะตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ
3ตัวแล้วครับที่เอาขึ้นได้
แล้วหลุดไปอีกตัวหนึ่งเหรอคะ
หลุดไปตัวหนึ่ง
เหยื่อดีป่ะคะเนี่ย เหยื่อดีนะอ่ะได้อีกตัวหนึ่งแล้วจ้าวันไหนที่ได้เยอะ
ดี
ก็เยอะจนที่เกียจจะถ่าย very good จริงๆเลยจ้า ตัวที่เท่าไหร่เข้าไปแล้วก็ไม่รู้ ไม่คิดว่าคนอื่นเขาอยากจะนั่งดูหนังมั่งไงก็ไม่รู้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจ้าเป็นไงล่ะจ้าโอ้ นี่นะคะ เราก็มาตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงเย็นแล้ว ตอนวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ประสบความสำเร็จครับ
ถ้าอยากติดตามสิริโชค .n นะคะ ติดตามไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าสิริโชคของเรานะคะ ใช้เหยื่ออะไรบ้าง หรือว่าใช้น้ำหมักอะไรนะคะ ก็สามารถ ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สิริโชค .n ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย